What the fuck What the fuck ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคุณเว็บไหมทุกคนคุณเว็บไหม <laughs> y8 Last Night เกมชื่อ Last Night เกมผีใน y8 มันไม่น่ากลัว หรือเปล่าจอเต็มอยู่ไหนวะชิบหายละจอไม่เต็มแล้วจะเล่นเพลินหรือเปล่าเอาละครับตอนนี้เรามาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Last Night ปรับ High ไปเลย Full Screen เฮ้ย มาแล้วเว้ยสุดนี่คือเกม Last Night คืนสุดท้าย ของใครบางคนใครที่อยู่ห้อง244ขออภัยด้วยนั่นอาจจะเป็นหมายเหตุที่ได้เรียกว่า เลขคำสาป ผีหลอกวิญญาณหลอนมันจะหลอนหรือเปล่าไอ้น้อง เอาล่ะในที่สุดฉันก็ทำงานในออฟฟิศในวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะ วันนี้เล่นเกมอัดเกม เพื่อที่จะลงคลิปใน YouTube เฮ้ยนี่มันกูเลยนี่วะ ชิ้นนี่เกม y8 จริงเหรอเนี่ย นี่คือห้องเราอยู่ไหน โอเค ตอนนี้เรากำลังไปที่ ลิฟต์นะครับ แต่ดูเหมือนว่า มันคืออะไรวะตรงนี้ ผมไม่รู้ this way ทางนี้ ไม่ครับทางนู้นคือลิฟต์ครับแล้วมันคืออะไรวะตรงพื้นเนี่ยกูอยากรู้ว่ะ จอส กูขึ้นลิฟต์ ผมจะขึ้นลิฟต์5 4 3 2 1นี่ครับ ปิดเลย โอเคเราขึ้นลิฟต์ ตามที่ตัวละครมันบอกไว้ เรากำลังขึ้นครับจริงๆเราน่าจะอยู่นิ่งๆ <laughs> มันเหมือนไม่ขึ้นไงไม่รู้อ่ะมันเหมือนแบบลิฟต์กระตุกโอ้ไม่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  เป็นไร เป็นไรเอ๋ โอ้ยลิฟต์มันไม่หยุดเลยเอ้าเรียบร้อยโอ้ชิตกูมีไฟฉายมาได้ยังไง อะไรกัน ทำไมลิฟต์ถึงหยุดทำงาน มันต้องมีใครบางคนไปตัดพลังงานโอ้แม่งเอ้ยอีกแล้ว ช่วยด้วยกูติดอยู่ที่นี่ ฉันต้องรอให้มันทำงานมาใหม่โอเค โอ้ไม่นะมันเริ่มแล้วอะไรเริ่ม อะไรยังไง ยังไงอันไหนข้างหน้าไหนข้างหลังวะ เปิดดิเว้ย เชี่ยกูก็ติดอยู่ในลิฟต์ดิเฮีย ขอตดได้ปะ อุ๊ย ชิบหายละ What the fuck What the fuck ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไฟแม่งตะ เสียงซาวมึงโคตรไม่น่ากลัวกูบอกแค่นี้แหละหันหลัง ไม่เราต้องเดินหน้า เดินหน้าเท่านั้น กูค้าง กูค้าง What the fuck อะไรวะ อะไรวะ ไปที่ห้อง260จัดไปครับอ้าย กูเห็นอะไรเมื่อกี้ กูเห็นอะไร โอ้ยใครเคาะใครเคาะ อยู่ใส่วะ มันอยู่ห้องท้ายๆนี่ไง กูเข้ามาแล้ว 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 อุ้ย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  y8 ก็ซาซีเฮียมองอัส เบดแอสลีปห้องมึงอย่างนี้เลย <laughs> ไอ้เฮียนี่มันแมคคานิคอลคีย์บอร์ดกับ oh my god Iron Man มีถังขยะตรงนี้มีคอมพิวเตอร์ตรงนี้ใช้งานไม่ได้มีเอ้ยกูเป็นยูทูบเบอร์ไอ้น้องเอ้ยนี่คนสร้างเหรอเนี่ยนิชแฮทอย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะตอนนี้ใครที่ดูอยู่ เพราะฉะนั้น มันเป็นงานศิลปะเหรอเราเป็นแบบ artist บวกกับงานศิลปะเอาเฮียทำไมห้องมันดูง่ายวะ นอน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  นอนนี่ครับโอเค โอเคโอเคปล่อยให้เราหลับนะผีไม่มีเพราะผีไม่มาหรอกเปิดไฟสว่างขณะที่นอนหลับงี้ผีไม่มาแน่นอน 100% นะฮะพี่น้องฮึบกูตื่นมาโย่ เหมือนฉันจะลืมอัดเกมนะฉันต้องไปเล่นเกมเพื่อให้ได้โล่ทอง <laughs> กูต้องไปที่คอม โอ้ยูทูบเบอร์เก้ตัวนี้ ยูทูบเบอร์เก้ เดี๋ยวนะมันเกิดอะไรขึ้นกับฉันวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยกดสตาร์ทครับ Remember you just make it โอเคสตาร์ทคุณกำลังเล่นเกมที่มีกราฟิกคุณภาพสูงคอมสูงโอเคใช่นี่เกม เกมที่คุณเล่นนั้นมี ความจุอยู่ที่50 กิกะไบต์หรือเปล่าใช่Do you play this game หากคุณเล่นเกมเหล่านี้ คุณเคยเล่นเกมเหล่านี้หรือเปล่า Among Us เคย Would you stop playing this game คุณช่วยที่จะหยุดเล่นเกมพวกนี้ได้หรือไม่ ไม่ได้ What game do you like most created by a company or indie dev เลือกเกมที่คุณชอบมากที่สุดที่สร้างโดยองค์กรหรือเกมอินดี้เหล่าผู้พัฒนา คุณจะเล่นเกมแบบไหนคุณเล่น company ครับ Why people think a company can make better games than a indie ทำไมผู้คนคิดว่าเกมองค์กรเนี่ยมันดีกว่าเกมอินดี้วะ กูไม่รู้ That is mean you love indie game นั่นก็หมายความว่าคุณเนี่ยรักเกมอินดี้ใช่หรือเปล่า ใช่ Do you like playing horror games คุณชอบเล่นเกมผีไหม Yes. What if I jump scare you now? Yes. มาเลย กูไม่กลัว Why did you shoot yes or you not getting scared like ทำไมคุณถึงตอบว่าใช่ล่ะ คุณไม่กลัวเลยใช่หรือเปล่า ใช่ โอ๊ย Now you get jump scare บอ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  มีใครกลัวไหมอ้าวเฮียกูตื่นมาอีกรอบเอ้า what the hell มันเหมือนความฝันเลย โอ้ยขี้แตกไม่ใช่ ตอนนี้รู้สึกสั่นไปหมดแล้วฉันไม่กลัวผีแต่คอมแม่งระเบิดใส่หน้ากู กูตื่นมัน โอ้ยมันอะไรวะเนี่ยความฝันนี่อีกแล้วเหรอ มึงอย่าบอกนะว่าเกมมันจะ งอกอีกขึ้นมา อ่ะกูว่าละ ผีหลอกวิญญาณหลอนผีหลอกวิญญาณหลอน เฮียเกมพี่อะไรไม่เห็นน่ากลัวเลยสัสมาเอาใหม่เอาใหม่ผู้พัฒนาเดี๋ยวเขาบอกโอ้มึงไม่เล่นให้จบวะไคลแม็กมันอยู่ที่ตอนจบอีหนู เอาละเอาละผมคิดว่าผมจะเล่นแบบแตกต่างจากเมื่อกี้แล้วกันเพราะว่าผมไม่กลัวเลยนะจริงผมเป็นยูทูบเบอร์ที่ชอบอพาร์ตเมนต์และไม่กลัวเลยนะครับจริงๆแล้ว ผมเป็นนัก cast Among Us มีผู้ติดตามถึงแสนกว่าคนเลยทีเดียวเชียวเชื่อแล้วทำไมกูต้องเข้าขึ้นไปด้วยวะกูไม่เข้าใจ this way ไปทางนี้เลยนะกันนะ เพราะว่าผมขี้เกียจขึ้นลิฟต์แล้วมันโคตรนาน Are you idiot? If a game say kill yourself real life คุณกำลังไปทางผิดนะ บ้าหรือเปล่าแล้วมึงจะทำไม เฮ้ยมันมีมะเขือเทศตรงนี้วะแล้วทำไมวะทำไมมาทางนี้ไม่ได้ โอ้คือลิฟต์อีกแล้วเฮ้ยเกมบังคับ ไปเลย How to bug game มาแล้วครับมาละ ตูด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  โอ้ยผี วิญญาณหลอน นอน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 เดี๋ยวไปตอบคำถามใหม่เอาแบบไม่น่ากลัวนะครับเอาแบบไม่น่ากลัวแบบไม่ท้าแล้วกันช่วยกูด้วยกูตื่นมาแล้วโอ้ยโยกูลืมอัดเกมไปอัดเกมเพื่อที่จะได้โลทอง รอบสองไปเลย อัดเกมสัสสี่ ไปเลยครับไปเลยครับผม ผมเลือกอินดี้แล้วกันรอบนี้ so you in support of indie game คุณชอบที่จะสนับสนุนเกมอินดี้ใช่ไหมใช่ผมเลยเล่นไงดูอะไรใช่เอ้ยแกไม่เอา Are you scared? Yes ทำไมกูตอบว่าใช่เอา no แล้วมันก็ระเบิด คือยังไงวะ กูตอบผิดกูตอบถูกแล้วกูก็ตื่นมา ถ้ากูหลับแล้วกูตื่นมาคลิปจบ ขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้